สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิป ในการสอนดู ตัว Open Interest นะครับ ซึ่ง วิธีการดูเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ชินนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็ง่ายๆคือ อที่ระดับราคาเท่าไหร่นะครับ มีการ call หรือ put เนี่ยจำนวนกี่สัญญานะครับ อันนี้ก็คือ option นะครับ ความหมายง่ายๆ call put ก็คือ มีคนเชื่อว่า เหมือนเหมือน buy กับ sell ครับ มีคนเชื่อว่าราคา จะมากกว่า สี่หมื่น นะครับ ภายในระยะเวลา ภายในระยะ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตัวสัญญานะครับ ของ ของ เขาเรียกว่าอะไรของ เวลานั้นๆนะครับเนี่ย ก็คือเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะบอกวันหมดอายุนะครับ ใน นะครับ อย่างอันนี้นะครับสัญญานี้นะครับก็คือหมดอายุวันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดนะครับซึ่งก็ อีก <coughs> ประมาณ สิบกว่าวันเนาะสิบกว่าวันนะครับมีคนเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยมันจะมากกว่า สี่หมื่น นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเจ้ามืออยากจะเอาชนะเขาคือถ้ามันขึ้นมากกว่า สี่หมื่น อ่ะ เจ้ามือเสียตังค์ ถ้าเจ้ามืออยากจะเอาชนะคนที่ วาง contract ประมาณนี้ก็ต้องทำราคาให้อย่าเกิน สี่หมื่น นะครับ คือถ้าเขา call ที่ สี่หมื่น เนี่ยแปลว่าถ้ามันเกินเนี่ยเขาจะได้ตังค์ นะครับแต่ถ้ามันต่ำกว่าเนี่ย ก็คือเขาจะเหมือนเสียค่า option ฟรีๆนะครับ ก็คือให้มองเป็นแนวแนวต้านนะครับ โอกาสจะผ่าน สี่หมื่น ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้ ก็อาจจะยากหน่อย แต่ถ้ามันเป็นไปได้คือคือพวกนี้ได้ตังค์หมดเลย นะครับ แล้วก็ สองหมื่นแปดพัน อันเนี้ย ก็คือมีคนเชื่อว่าภายในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเจ็ดนะครับ มันจะ ออปชันเนี่ยมันจะลงมาต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน คนมีคนเปิด put ถึง สองร้อย กว่า contract เลยคือถ้ามันต่ำกว่าเจ้ามือเสียตังค์นึกออกไหม ต่ำกว่าเท่าไหร่ไม่รู้แหละก็แล้วแต่ นะเพราะงั้นกรอบเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณนี้ นะครับในช่วงเวลาเนี้ยอาจจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ถึงประมาณ สี่หมื่น ซึ่ง การจะไป สี่หมื่น มันก็ยากอยู่นะเพราะมันต้องผ่านพวกอย่างนี้ก่อนนะครับ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย ก็ดูเป็นแนวรับแนวต้านแข็งแกร่ง นะครับ เราก็สามารถขยับเข้าไปดูอีกได้นะครับ ว่ามีคนลงต่ำกว่านี้ไหมอ่ามีนะครับ นะครับ หมื่นห้าพัน ก็มีนะครับ มีคนเชื่อว่าเออมันอาจจะซื้อคือ ถ้าราคามัน sideway อยู่ใน สองหมื่นแปดพัน อะครับเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ option น่ะมันจะมีศัพท์ของมันก็คือ เอ ที เอ็ม โอ ที เอ็ม อะไรเงี้ย in the money out of the money แล้วก็ อะไรพวกเนี้ย ก็คือถ้าถ้า option มันอยู่ไกลๆนะครับ โอกาสไปถึงยากเนี่ย option มันจะราคาถูกครับ เพราะมันโอกาสไปถึงยาก เหมือนคนพวกนี้เอาเงินมามาทิ้งเปล่าๆอะครับ ซึ่งแต่ถ้ามันเกิดไปถึงขึ้นมาเขารวยนะ เหมือนเขาใช้เงินแค่แบบเหมือนซื้อหวยอะใช้เงิน แปดสิบแลก หกล้านอะไรเงี้ย มันขึ้นอยู่กับเขาเปิดขนาดสัญญาขนาดเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่ว่ามี หนึ่งร้อยหกสิบสาม สัญญา เชื่อว่ามันอาจจะ ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน นะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้ นะครับ เราก็ใช้ตรงนี้นะครับ ในการดูแนวรับแนวต้านนะครับ เนี่ยเราก็เอาเนี้ยวางเลยนะครับ เป็นเส้นแนวต้านนะครับ เราดูแค่เนี้ยพอแล้วเราก็เทรดตามกรอบเนี้ยได้เลยนะครับ โอกาสที่มันจะหลุด เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับ ไม่ได้บอกว่าอันนี้แต่ว่า มันอาจจะเป็นไปได้ยาก เพราะเจ้ามือก็ไม่อยากเสียตังค์เข้าใจไหม เจ้ามือเขาก็ไม่อยากเสียตังค์แต่ถามว่าถ้ามีคนเทหนักจริงๆ มันก็ลงไปได้ครับ คนพวกนี้ก็จะได้ตังค์ นั่นเอง ถ้ามันถ้ามันลงต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน นะ สองร้อย กว่า contract นี้ก็จะเป็นบวกครับหรือถ้ามันขึ้นเกิน สี่หมื่น ตัวเนี้ย contract พวกเนี้ยพวกเนี้ยบวกหมดนะครับ อันนี้ก็คือโอกาสเป็นไปได้ยากครับ แต่ก็เป็นไปได้นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับในการ ในการเทรดได้ เราก็จะดูเป็นจุดแนวรับแนวต้านที่สำคัญ เพื่อมากำหนด position sizing นึกออกไหม เราอาจจะเทรด ใน contract ที่มันใหญ่หน่อยนะครับ หรือถ้าเป็น closed system ของผมก็อาจจะไปตั้งเป็น โซนในการเปิดออเดอร์นะครับ เนี่ยอย่าง อย่างเมื่อคืนก็กราฟมันก็ดีดขึ้นไปเนาะอย่างเงี้ย ซึ่งก็ก็เก็บไปได้ไม้หนึ่งตัวนี้นะครับ ก็ที่เหลือก็แค่รอ ถ้าลงมาใหม่ผมก็รับของอีกอะไรเงี้ย นะครับ ก็เราก็ลองตีเส้นเลย จริงๆมันก็ทุกพันแหละเนาะทุกพันก็จะมีการเปิดออเดอร์ ประมาณสอง สองหมื่นเก้า อ่ะเนี่ยสามหมื่นเนี่ยนะ นี่โซนสามหมื่นโซนราคาแข็งแกร่ง ก็ สังเกตไหมว่าชนปุ๊บเด้ง ชนปุ๊บเด้ง คือทุกๆพันอ่ะมันจะมี มันจะมีคนวาง เขาเรียกอะไรวางขนาดสัญญาไว้นะครับเนี่ย จุดสามพันเนี่ยก็มีเยอะ นะตรงไหนที่คนเทรดกันนิยมเทรดกันเนี่ยก็จะมี volume ทั้ง ทั้ง call ทั้ง put เลยนะครับหนาแน่นนะครับก็เป็นโซนที่แข็งแกร่ง นะครับอาจจะขึ้นหรือลงก็ได้เพราะว่าจะมีคนแพ้คนชนะเลยโซนเนี้ยแต่ถ้าเป็นโซนไหนที่แบบ นะคนไม่ค่อยวาง call หรือวาง put เยอะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าลงต่ำกว่าในเจ้ามือเสียตังค์เยอะ ถ้าเจ้ามือไม่อยากเสียตังค์เยอะก็อย่าทำให้มันต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ย นะครับเราก็พอจะประเมินได้เนาะทุกๆพันเราก็มาตั้งได้ อันนี้สามหมื่นอันนี้สองหมื่นเก้าอะไรเงี้ย แต่เห็นไหมว่าสองหมื่นเก้านี้ยังไม่หลุดมาเลย ก็คือมันเล่นโซน by โซนนะครับถ้ามันหลุดลงมาก็อาจจะวนเวียนอยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ยนะครับให้ดูกราฟเป็นโซนๆไป นะทีนี้ก็ง่ายแล้วในการตัดสินใจวางโซนวางอะไรเราก็รู้แล้วว่าอืมโอเค อันนี้มันเป็น Bitcoin เนาะ ถ้าเราอยากดู Product อื่นเราก็มาที่ Select Product ตัวนี้ บางคนเทรดทองเนาะทองก็ไปดูที่ Metal แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้เลย เนี่ยมันมีหลายสินค้าเห็นไหมเงินอ่าอันนี้ก็ได้แบบ ทองแดง copper เนาะ iron ore ใครเล่นแหลกมาจะรู้ <laughs> อยู่ในท่อระบายน้ำ เนี่ยอ่ะโกมาดูโกสิทองคำเป็นไง เห็นไหมทองคำเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าไอ้ที่วางเข้มๆเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกอะไร คือให้ดูเข้มๆไว้เป็นหลัก เป็นโซนจิตวิทยาแล้วกันเนาะ ที่เขาวางไอ้นั่นกันเยอะๆคือมันจะผ่านยาก อ่ะอย่างเงี้ยแนวต้านสำคัญเนี่ยอ่ะอยู่ที่ สองพัน เนี่ยเรารู้แล้ว เพราะวางกันเยอะมากเขียวเข้มมากอ่ะ อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็เป็นราคากลางๆ แนวรับสำคัญก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย ถามว่ามีต่ำกว่านี้ไหมก็ลองเลื่อนไปดูสิล่ะ อ่ามีเห็นไหม หนึ่งพันเก้าร้อย เห็นไหม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ สังเกตไหมว่าทุกๆประมาณยี่สิบห้าเหรียญ นะครับทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเออประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เหรียญเนี่ย ถ้าเราเทรดแบบ มี ที พี เอส แอล เราอาจจะพิจารณาในเลนส์ที่มันกว้างหน่อยว่าทุกๆราคา ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เหรียญเนี่ย เราอาจจะตั้ง เอส แอล เลยมานิดนึงไหมหรืออาจจะเวลาเล่น martingale นะฮะในการแก้ไม้เนี่ยเราอาจจะใช้ระยะพวกนี้ในการแก้ไม้ไหม นะนึกนึกภาพออกใช่ไหม ก็คือ มันอาจจะพรวดพลาดลงไปต่ำกว่ายี่สิบห้าแต่ว่ายี่สิบห้าก็คือแนวรับที่สำคัญ นะทีนี้เราได้โซนแล้วเราก็รู้แล้วเดี๋ยวเราดูแค่นี้แหละแล้วเราก็ แล้วเราก็เทรดดู นะครับ เราก็ต้องตีเส้นดู เปิดกราฟทองมา เปิด time frame ใหญ่ๆหน่อย ทุกๆยี่สิบห้าเราก็ตั้งเลย หนึ่งเก้าสองห้า โซนนี้นะครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จริงๆทุกๆห้าสิบจุดนะ สองพัน ถ้าเอาละเอียดก็หนึ่ง ทุกๆยี่สิบห้าจุด ไม่ใช่ยี่สิบห้าจุดนะ สองพันห้าร้อยจุด ถ้าห้าสิบก็คือห้าพันจุด หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เห็นไหม คือมันไม่ได้บอกอะไรเราขนาดนั้น แต่ว่า มันบอกเลยว่าโซนไหนจะเป็นโซนที่ สมมติมันมาอยู่โซนย่านเนี้ย มันก็จะ sideway อยู่โซนนั้นเนี่ย ปุ๊บ พอมันหลุดลงมาโซนด้านล่างเนี่ย มันก็จะ sideway อยู่โซนด้านล่างนะครับ มันคือการเทรดแบบเปลี่ยนโซนไปเปลี่ยนโซนมา เพราะว่าระหว่างทางอ่ะ ยังทองคำคนวาง contract เยอะมาก แปลว่าอะไร แปลว่า มันมีคนที่ได้ประโยชน์และคนที่เสียประโยชน์นะครับ ภายในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ อ่ะ อย่างอันเนี้ย เดือน by เดือนเลยมั้งนะครับ เนี่ย เดือนต่อเดือนเนี่ย ก็ มันจะ action หนัก ประมาณปลายเดือนนะ ถ้าใครเคยเดาเรื่องนี้ไว้ว่า เออ สังเกตไหมว่ากราฟปลายเดือนเนี่ย มันจะแรงๆกว่าปกติ นี่นี่คือเหตุผลว่าทำไมนะครับ ก็คือ option มันจะหมดอายุช่วงนี้นะครับ ถ้าเจ้ามืออยากที่จะชนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็อย่าทำราคาให้มันถึง contract ที่มันมันมากๆ แค่นั้นเองก็ชนะละนะครับ แล้วก็ไปกวาดกินตัวเล็กตัวน้อยเอา นะครับ หรืออย่าทำราคาต่ำกว่าที่เขาวางไว้ก็แค่นี้เจ้ามือก็ได้ตังค์แล้ว นะ อันนี้ก็คือการเดาวิธีคิดแบบเจ้ามือนะครับ คืออันนี้มันเป็นของจริงไง มันมีคนซื้อออปชั่นจริงๆนะครับ เราเลยเราเลยรู้ว่า อ๋อ เขาเทรดกันโซนไหน วางราคาไว้ที่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่ง นะ คือถ้าใครแบบ ไม่รู้เทคนิคเลยอะนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แหละครับ เกต ไอ โอ นะครับ ในการดู นะครับ ซึ่ง ก็ ผมว่าสะดวกดีนะ เออ อย่างน้อยเราก็ เราก็รู้โซนที่เราจะเล่นนะครับ ว่าโอเค อย่างโซนเนี้ยเขาวาง put ไว้เยอะมากนะครับ เราก็อาจจะพิจารณา bias ที่จะ buy ไหม เออ โดย stop loss เราก็ไปดูได้ อย่างที่ผมบอกประมาณเท่าไหร่ก็ อันนี้เพื่อนๆก็ไปตั้ง list เอา นะ เออ อย่างเงี้ย สัก สองพันห้าร้อย จุด เรา เราจะถือไหวไหมล่ะ อันนี้มัน มันเป็น การประเมินคร่าวๆนะ ถ้าใครใช้ closed system ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าใคร risk per trade อ่ะคุณต้องไปดูเทคนิค จุดที่เข้าด้วย ไม่ใช่เข้าตามนี้ทื่อๆนะ คุณต้องไปดูด้วยว่าจังหวะนั้นน่าเข้าไหม กราฟทรงสวยไหมที่จะเป็นขาขึ้นขาลงนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นแนวรับแนวต้านในการ เอส แอล เอาได้ นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิป ลองไปเล่นกันดูนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ